ฮาท้องแข็งแจ็คกี้-ชาเคอลีนคุยกับน้องบองทั้งเพื่อนดาราทั้งชาวเน็ตขำไม่ไหวทำเอาทั้งเพื่อนๆในวงการและแฟนๆฮากันท้องแข็งสำหรับนักแสดงสาวคนสวยแจ็คกี้-ชาเคอลีนที่ล่าสุดปล่อยคลิปฮาวันว่างๆนั่งคุยกับน้องบองทั้งพูดคุยทั้งร้องเพลงอยากเจอคนจริงใจทำเอาฮากันท้องคัดท้องแข็งด้วยความน่ารักของทั้งแจ็คกี้และน้องบองที่ก็พยายามเก็บคำพูดของแจ็คกี้ทุกเม็ดแม้จะเก็บคำพูดได้ไม่ครบแต่พอร้องเพลงกลับเก็บคำครบทุกคำเรียกว่าแม่งงมากงานนี้หลังจากเจ้าตัวปล่อยคลิปลง TikTok ไปทำเอาชาวโซเชียลแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันสนั่นซึ่งแจ็คกี้ก็ได้นำคลิปนี้มารีโพสต์ในอินสตาแกรมพร้อมด้วยข้อความว่าบองเอ้ยดังแล้วอย่าลืมแม่นะรักบองเอ็นดูบองนะคะใครขายน้องอยู่ฝากใต้คลิปหรือใครเคยซื้อมาแชร์กันข้างล่างได้แม่ไม่ไหวจะตอบ inbox แม่ไม่ได้ซื้อเขาให้แม่มาด้วยรักและปลาทูด้านคนบันเทิงต่างก็เข้ามาแห่คอมเมนต์กันมากมายทั้งท็อปจรณที่เข้ามาบอกว่าทำไมตลกขนาดนี้อะมิ้นท์ชาลิดาก็เข้ามาบอกว่าแจ็คแกยังโอเคอยู่ใช่ไหมชิปปี้ก็อดไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าชอบรวมทั้งน้ำตาลพิจักขณาที่ขำจนท้องแข็งโว้ยไข้หัวจนปอดเจ็บต้องและอีกมากมายฮาขนาดนี้สงสัยทางแจ็คกี้และน้องบองต้องเตรียมแจ้งเกิดเป็นดาว TikTok คนใหม่แล้วขอขอบคุณภาพแจ็คกี้_ชาเคอลีนภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ